หลังนี้กี่คนลูก อ้าวสามก็สามกล่อง สามกล่องลูก หลังนี้มีคนอยู่ไหมคะ
ฝากเก็บผ้าหน่อย
มีคนอยู่ไหมคะ
เหมือนกำลังจะออก
เดี๋ยวเอาออกมาจ้ะ กี่คนจ๊ะ คนเดียวหนึ่งกล่องจ้าคนเดียวจ้ะ คนเดียวค่ะ มา ลุงบอกเลยก็ได้กี่คนเก็บรับกี่คนยาย เอาแล้วกี่คนลูกกี่คน อ้าวแกอยู่นี่เหรอห้าคนห้ากล่อง แล้วไอ้แมวไปไหน ไอ้แมวไปอยู่ไหน อ้าวเหรอ ห้ากล่อง หมดยังคะ แล้วเหลือไปให้นรงค์หน่อยสิเดี๋ยวจะน้อยใจ
ลงพี่แดง
เดี๋ยวจะน้อยใจ หนูจะมากับพี่ไหม กี่คนคะกี่คนคะพี่จุกจ๋า กี่คนเลยบอกเลยพี่จ่ายตามความจริง
หนึ่งสองสามค่ะ
ทำไมจะต้องโดนพี่ด้วย ค่ะบ้านสวยเดี๋ยวขออันนึงไปแขวนที่บ้าน กักสี่คน สี่หรือสาม สามใส่ไป อ้าวสามทำไมได้สองอ่ะ ดูสองดูอันนี้คนซื่อตรงไว้ใช้ได้เยี่ยม นี่ชัดเจนใช้ได้เยี่ยม วันนี้เราได้รับเกียรติท่านสวมาแจกเองเลยนะคะ กับท่านกับคุณอนันตชาติก็รู้จักกันดีนะคะไม่ต้องบอก <laughs> ไม่ต้องบอกเห็นหน้าก็รู้ว่าใคร ไม่ต้องบอกนะคะแล้วก็น้อง แม็กป้า ธนทัศน์นะคะนภสรก็แก่แล้วจ้ามาสวัสดีค่ะคนสวยประจำหมู่บ้าน นะคะอยู่กี่ท่านไม่
ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเรานำอาหารมาแจกนะครับ นี่อยู่กี่คนครับ สองคนนะครับ
พูดแฟดพูดแฟด
สวัสดีครับได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับนำ
หนูอยู่กี่คนบอกเขาเลยนะคะ
อาหารมาแจกนะครับ นี่ พูดเลยประธาน ไม้อยู่ที่ประธานแพมเพิร์สใช่ไหมเดี๋ยวเข้ามา
แพมเพิร์สแพมเพิร์สเอาหลังนี้กี่คนจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีผู้แจกลูกไม่ต้องสวัสดีพี่สวัสดีบ่อย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวจัดการให้
สวัสดีน้อง
พี่กองครับ
แม็กสองกล่องแน่ใจนะ สวัสดีท่านสวกับน้องแม็กนั่นไม่ต้องสวัสดีคุณออฟดิ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีให้ทุกวัน
นะคะ
พี่กองครับ
กี่คนสองคนเนาะใส่กับตัวเองใช้ได้ ไม่ใช่อยู่สองบอกห้านี่ตายนะสวัสดีค่ะสองคน วันนี้สองคนวันนี้สองคนค่ะ
อ่า
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับชุดน้ำจิตน้ำใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันกันครับ
แบ่งปันแบ่งปัน ดีเว้ยสามชั้นมันมีสามชั้นและสองชั้น
อืม
สามชั้นในกรณีที่คนในครอบครัวหลายคนที่แต่งงานกันแยกห้อง
ครับ โอ้สามชั้นนะ
อยู่ชุมชนมันนอนรวมอ่ะคราวนี้มันก็ต้องแยกห้องใครห้องมันอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ใช่
เออ โอ้เหรอเหรอโอ้ชื่นชมมากเลย
แต่ก็ให้งบรัฐบาลให้งบแค่สองชั้น
ครับ
แต่ชั้นที่สามเราต้องหามาเอง
เอง
ค่ะไปกู้ที่อื่นมาส่ง
โอ้ครับครับแล้วคนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาผ่อนชำระอย่างไร
อ๋อสองชั้นผ่อนเดือนละคือเราขออนุญาตอย่างนี้มันก็ผ่อนสูงเหมือนกันแต่เราทดสอบการผ่อนก่อนว่า6 เดือนคุณสามารถเราให้เรทเขาคุณสามารถผ่อนได้เท่าไหร่ให้เอามติในที่ชาวบ้านผ่อนสองชั้นได้เขาส่งแค่2,700
ครับ
ค่ะเรามีค่าบริหารจัดการ20 บาทต่อเดือน
โอ้โหเหรอ
ค่ะวันนี้ฉันเป็นคนเก็บตังค์ใช่ไหมรับผิดชอบต้องไปเข้าโน่นเข้านี่
เหรอ โอ้เหรอ เราทำในนามของเป็นสหกรณ์เป็นอะไรโอเค
สหกรณ์เพื่อที่อยู่อาศัยกำกับ ค่ะสามชั้นแต่ท่านสวท่านจะเดินแจกด้วยตัวเองนะคะยืนรอเลยหน้าบ้านหน้าบ้านลูกหลานท่าเรือช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะมายืนรอที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ รับของจากผู้ใหญ่ควรทำยังไงไม่ต้องบอกเนาะ
อ่า บ้านนี้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงประธานอ่ะ
สัจจะเขาคนมีสัจจะค่ะ สั่งให้เขาเด็ดน้ำใจ อะไรนะเขาเรียกมะม่วงหาวมะนาวโห กินแล้วโหไม่หยุด ใช่ค่ะอ้าวข้าวข้าวข้าวนะเชียน
สวัสดีค่ะนักเชียน
นี่ก็เป็นคณะกรรมการคนหนึ่งเป็นมาเร็ววิ่งมอเตอร์ไซค์
ให้คุณถ่าย
นี่ก็แล้วค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะสวัสดีค่ะ
เร็วยายชื่อนะยายชื่อนะ
ชื่นไปอยู่ลำไปอยู่กับแปลงเพชรแล้วเนี่ย
ไม่มีคนอยู่เลยใช่ไหม
น้อง
ได้นะไปขอสิบอกมีกี่คนกินได้ให้หมด ขอให้กินได้แล้วกันสององค์ที่มาสองคนเธอทำไมให้องค์เดียว โอ้ยอะไรวะเราเอียงนี่หว่า
น้ำใจนะ